3 พฤษภาคมนี้ มาดามแป้ง เตรียมเปิดตัวแข้งรายใหม่การท่าเรือระดับท็อปของเมืองไทย สิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟซี เตรียมเข้าแคมป์ครั้งแรก 27 เมษายนนี้ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับลุยศึกสำคัญ เอเอฟซี แชมเปี้ยนลีก รอบแบ่งกลุ่ม ครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร ล่าสุดมีรายงานว่า มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำ ประธานสโมสรการท่าเรือ เอฟซี เตรียมจะเปิดตัวนักเตะใหม่ป้ายแดง ในวันที่ 3 พฤษภาคมนี้ ซึ่งนักเตะใหม่รายดังกล่าว คือบารอส ทาเดลี กองหน้าดาวซัลโวไทยลีก เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา โดยเขาจะเข้ามาเป็นกำลังหลักสำคัญในแนวรุกล่าตาข่ายทีมเอเชีย สำหรับบารอส ทาเดลี กองหน้าบราซิล สร้างผลงานยอดเยี่ยมอย่างมาก ให้กับเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้ ภายใต้การนำทัพของกุนซือชาวญี่ปุ่น มาซาทาดะ อิชิอิ โดยการยิงไปถึง 25 ประตู คว้าดาวซัลโวไทยลีกไปครอง